โรงเรียนชลประทานผาแตก ตั้งอยู่เลขที่ 297 หมู่ที่ 2 ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1 อยู่ห่างจากอำเภอดอยสะเก็ดประมาณ 7 กิโลเมตร และจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ 25 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 20 ไร่ โรงเรียนชลประทานผาแตกจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2502 ด้วยความคิดริเริ่มของนายอุดร มุ่งเกษม นายช่างโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวง มีหมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียนชลประทานผาแตกจำนวน 10 หมู่บ้าน สีประจำโรงเรียนชลประทานผาแตก สีส้ม ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนชลประทานผาแตก ประกอบด้วยอักษรย่อโรงเรียน ชป. สีส้ม ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียน ประกอบกันเป็นรูปหยดน้ำ ตั้งเด่นภายใต้แฉกสีเขียวจำนวน 9 แฉก แสดงถึงพลังสิ่งแวดล้อม สะอาด ของโรงเรียน เนื่องจากชื่อโรงเรียนชลประทานผาแตก มีความหมายเกี่ยวข้องกับน้ำ จึงรองรับด้วยเกลียวคลื่นน้ำสีฟ้าจำนวน 2 เกลียว และมีฐานล่างสุดเป็นชื่อโรงเรียนชลประทานผาแตกในป้ายสีน้ำเงิน ปรัชญาของโรงเรียน การจัดการศึกษาในรูปแบบ New Normal เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สอดคล้องกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทุกด้าน คำขวัญของโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ตั้งใจเรียน คุณลักษณะโรงเรียนชลประทานผาแตก นักเรียน คนดีศรีชลประทาน คุณธรรม ความรู้ สุขภาพอนามัย ทักษะและเทคโนโลยี ผู้บริหารครูและบุคลากร แต่งกายเหมาะสม สุภาพอ่อนโยน เป็นต้นแบบที่ดี นำเทคโนโลยีสู่การจัดการเรียนรู้ ต้นแบบที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน โรงเรียนเป็น CPS Smart School คือ สะอาด ร่มรื่น สดชื่น สวยงาม สะดวก ปลอดภัย และมีสื่อเทคโนโลยีที่สมบูรณ์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนชลประทานผาแตก จัดการศึกษาในรูปแบบ New Normal ให้ผู้เรียนเป็นคนดีศรีชลประทาน คือ มีคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ และทักษะตามความถนัดและสนใจ มีสุขภาพอนามัยที่ดี โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาที่เหมาะสม และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่พัฒนาทักษะที่จำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบัน ตามบริบทภูมิสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมพื้นถิ่นของโรงเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน ปีการศึกษา 2558 โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2559 โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 7 ปีการศึกษา 2560 โรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิกองทุนการศึกษาเพื่อการพัฒนา ให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ในการเป็นสถานที่จัดกิจกรรม ทัศนศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัย วาคายาม่า ประเทศญี่ปุ่น ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนชลประทานผาแตก ได้รับการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เข้าร่วมโครงการวิจัยเรื่องการพัฒนาการศึกษาเพื่อส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้จัดทำโครงการจัดการเรียนรวมในโรงเรียนชลประทานผาแตก ตามนโยบายการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1โดยการนำโรงเรียนบ้านป่าสักงาม มาเรียนรวมกับโรงเรียนชลประทานผาแตก ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้ไปนำเสนอผลงานนิทรรศการ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและสเต็มศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ คุณภาพระดับ 3 ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ จากศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ผลงานที่ภาคภูมิใจของครูและนักเรียนในปีการศึกษานี้ สรุปอันดับและเหรียญรางวัล ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ของสพป.เชียงใหม่เขต1 โรงเรียนชลประทานผาแตก ได้อันดับที่ 8 จาก 92 โรงเรียน 20 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง ได้จำนวนเหรียญรางวัลรวมทั้งหมด 25 เหรียญ และได้เป็นตัวแทนของสพป.เชียงใหม่เขต1 ไปแข่งขันในระดับภาคเหนือที่จังหวัดน่านอีก 8 รายการ ผลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกระดับภาค พิจิตรเกม ในประเภทการแข่งขันกีฬาคริกเก็ต ทีมชาย รางวัลชนะเลิศ ทีมเยาวชนชายจังหวัดเชียงใหม่ แข่งขันในระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคม 2565 ณ เดอะรอยัลเชียงใหม่ กอล์ฟรีสอร์ท จังหวัดเชียงใหม่ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ทีมเยาวชนทั้งประเภทชาย และประเภทหญิงจังหวัดเชียงใหม่ ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับภาคเหนือ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสมมิกซ์มีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสมมิกซ์มีเดีย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3